สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนเด้อมากินสุกี้นำกันจ้ะเนี่ย สุกี้ หลายคลิปตัดคอก็ บรอกโคลี นี่ครับพริกเขียวพริกขม พริก ไวละน้อยด้วย กินด้วยไกวด้วยพี่น้อง คอนเทนต์ก็อยากจะทำ คอนเทนต์ก็อยากจะเฮ็ด หลานก็เลี้ยง โอ้ย เป็นตาเหลือโตนข่อยนะเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวก็เฮ็ดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเพื่อมาทำคอนเทนต์ คันบ่หลับข่อยถ่ายบ่ได้เลยนะ ถ้าเพิ่นบ่หลับข่อยถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้อง โกง เพิ่นโกง โกงแฮงๆ อันนั้นแม่ก็ตื่นสวยบ่ได้อาบน้ำให้ ข่อยจับปะเลาะอาบน้ำ โอ้ย ไห้เอ็ด ห้องน้ำเอ็ดตะโลหูลั่นเลย บอกหลังยายเล่แย่แล้ว หลังยายแย่แล้วนะ หนูโกงมาก ยายจับไม่ไหว มันสั่นก็บ่เซาพี่น้อง หักลิ้นชักงอ บ่อาบก็บ่ได้แหม เหงื่อเต็มหัวเลย เหงื่อเต็มหัว สะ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  เพิ่นขี้คร้านอาบน้ำ เพิ่นว่าเพิ่นหนาว หนาว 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 หนาวเลย อาบให้ก็ว่าหนาว หนาว หนาว น้ำบ่หนาวดอกพี่น้อง แต่หาว่าหนาว อาบให้ ทาแป้งทาหยังแป๊บเดียวก็หลับเลยเนี่ย บ่อาบบ่ได้ดอก บ่นอนดอก ตื่นขึ้นมาไห้ต่ออีกพี่น้อง เอาแม่ตื่นสวยแม่ มาปลุกลูกกับเช้า เขามีลูกอ่อน เขาต้องตื่นแต่เช้า เหนื่อยก็ทนเอา เพราะเขาเลือกมาสายนี้แล้วแหม เราเลือกมาสายนี้แล้ว เหนื่อยเราก็ต้องเอา เหนื่อยเราก็ต้องทนเอา เพราะว่าไม่เอาใครจะมาเลี้ยง แต่ก่อนข้อยก็เลี้ยงข้อยคนเดียว ไอ้หยก 2 ขวบ ไอ้หยก 2 ขวบ ข้อยเอาไปขายของนำแต่เช้า จับอาบน้ำแต่เช้า ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อแขนยาว เกงขายาว เอานั่งรอตรงนี้ เดี๋ยวแม่อาบน้ำ ออกไปซื้อของมาขาย ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป เอามอเตอร์ไซค์ไปไว้แก่งคอย แล้วก็พาลูกขึ้นรถโดยสารไปพี่น้อง ข้อยอะ ข้อยบ่มีไผเลี้ยงข้อยเด้ตอนนั้นน่ะ ข้อยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกอีก ผู้หญิงอีกคนนึงก็กำลังเรียน เอาอีอันนั้นน่ะไปปล่อยอันโรงเรียน ตานั่งรอศาลาลมก่อนจะเข้าโรงเรียนน่ะ ตาตัดตนบ่แจ้ง เอาลูกไปน่ะ มื้อใดเดือนหนึ่ง 2 เดือนก็ฝากคนข้างบ้านไป คันไปสวยอะ คันไปสวยเฮารีบไปแหม คันเฮารีบไป เขาก็บอกว่าเอาฝากลูกแหน่เด้อเงี้ย ส่วนมากข้อยจะเอาไปแต่เช้า แล้วข้อยก็รีบไปขึ้นรถแก่งคอย เอารถไปจอดฝากไว้ที่วัด ขามาหลวงพ่อไอ้คน อันแม่ อันผู้ดูแลอันวัดอยู่แม่ ผู้หญิงนั่น เพิ่นเหลือโตนลูกข้อย เพิ่นก็เอานมให้ เอาขนมให้ตอนขากลับ พี่น้อง ข้อยปานนั้นเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นเหลือโตนเอานมให้ แล้วก็ลูกข้อยก็บ่ได้กินนมด้วย ข้อยให้ละนมเลย เพราะว่าให้กินต่อดอก เพราะว่ากินแล้วก็เอาขึ้นรถขึ้นหยังไป รถโดยสารมันไปยากแหม ข้อยก็ให้ละนมเลย ไปก็ข้อยอีตะเลงอีตะลางไปอะ หิวนมหม่ำหม่ำ หิวนม หิวนม อยากกินนม แม่อยากกินนม ว่า อยากกินนม อยากกินนมกล่อง ข้อยก็บ่ซื้อให้ เพราะว่าตอนนั้นเขากำลัง 2 ขวบ ขวบกว่าๆ 2 ขวบนั่นแหละ หิวนมข้อยก็บ่ซื้อให้ ข้อยอยากให้เลิก เพราะว่ามันจะได้บ่ต้องลำบากแหมพี่น้อง เกิดกินมื้อหนึ่งสี่ห้ากล่อง ข้อยจะเอาเงินขายของ ขายมื้อละ 100 กว่าบาท แล้วค่าที่อีก ค่าที่ ค่าอิหยังอีก ค่ารถค่าเรืออีกจั่งซี้ เฮาก็ต้องทนเอา แล้วก็จ่ายอันลูกไปโรงเรียนนั่นให้ มื้อใดมีก็ให้ 20 มื้อใดบ่มีก็บ่ให้ ให้ 10 บาท ลางเทื่อเลิกเรียนแล้วก็ให้มารับจ้าง ขายผักขายหยังซอยเขา ข้อยน่ะ ตอนพ่อมันถิ่มข้อยใหม่ๆ นะ โอ้ย เว้าโดนแล้วพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาต่อ EP 2 จ้ะ <laughs>